สวัสดีครับผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin นะครับคลิปนี้ทำขึ้นมาเป็นเพียงแค่อัปเดตราคาเท่านั้น และก็ข้อมูลข่าวสารนะครับไม่จะเป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับแล้วก็ราคาที่พูดไปเป็นราคาสมมุตินะครับแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะชักชวนให้ใครมาลงทุนนะครับผม อ่าตอนนี้นะครับในกระดานกลับนะครับเดี๋ยวจะมาดูกราฟลูน่าให้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมจะไปดูตัวของ Bitcoin ก่อนนะครับแล้วก็ ตัวของตอนนี้นะครับ coinmarketcap นะเราจะมาดูว่าอันดับการซื้อขายของ Luna เนี่ย Terra อยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้ผม search แล้วนะครับอยู่ที่ ใน coinmarketcap นะครับถึงแม้ว่ากระดานบางกระดานเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเป็น Luna เดิมอยู่นะครับเดี๋ยวเป็น Luna ใหม่ก็คือตัวเดิมนี่แหละครับก็คือ U อ่าชื่อ U นะครับ ชื่อ lunc นะครับ Luna Classic นะครับผมนะ Terra Terra Classic นะครับหรือตัวย่อ U L U N C นะครับก็อยู่ที่ CoinMarketCap อยู่อันดับที่สองร้อยสิบสามเรามาดูด้วยกันนะครับว่าเมื่อเมื่อเข้ากระดานทุกตัวเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็พร้อมวันที่สามสิบหรือว่าผมไม่แน่ใจว่าวันที่เท่าไหร่เพื่อนๆลองลองติดตามข้อมูลข่าวสารจากช่องอื่นๆได้เลยนะครับแล้วก็เราจะดูว่าการเติบโตของเขาเนี่ยจะลงมาอยู่ top ร้อยได้อีกหรือเปล่านะครับตัวนี้เมื่อก่อนเคยอยู่ top สิบหรือเคยอยู่ top ห้าสิบของโลกนะครับตอนนี้อยู่ที่สองร้อยสิบสามของ CoinMarketCap นะครับดังนั้นแล้ว ความต้องการซื้อมากกว่าต้องการขายก็จะทำให้อันดับดีขึ้นมานะครับแต่คลิปนี้ผมจะไปดูตัวของ บิตคอยกันก่อนนะครับดูตัวของ Bitcoin นะครับ ตอนนี้ในกระดานของ Binance นะครับอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ดอลลาร์นะครับ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ดอลลาร์นี่คือ time frame เอส สอง time frame เอส สี่ เป็นยังไงบ้าง time frame เอส หนึ่ง เป็นยังไงบ้างนะครับก็มีโอกาสระวังไว้เป็นแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ อ่าตอนนี้ไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับผมนะไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับผมระวังไว้นะครับก็มีโอกาสตอนนี้ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบแปด นะครับก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะปล่อยลงมาแถวๆโซนนี้ได้เช่นกันนะครับ สองหมื่นแปดพันหกร้อย ดอลลาร์นะครับก็มีโอกาสแค่สองร้อยจุดต่อหนึ่ง btc สองร้อย ดอลต่อหนึ่ง btc นะมัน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 เล็กมากนะครับผมนะเพราะว่าการเคลื่อนไหว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพัน ดอลถึง หนึ่งพันห้าร้อย ดอลนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าบิตคอยน์อยู่ที่ สามหมื่น นะครับเคลื่อนไหวอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สามพัน นะครับผมก็บวกลบถ้าเกิดบิตคอยน์อยู่ที่ สามหมื่น ก็บวกไป สามหมื่นสามพัน ดอลลาร์ถ้าเกิดลบก็เหลือ สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์นี่คือนี่คือแนวคิดนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะดูตัวของ Bitcoin กันก่อนนะครับ Bitcoin ของกระดานนี้ดีกว่าที่ผมถนัดถนัดดูนะครับไม่ใช่ว่าแล้วแต่คุณจะติดที่ไหนไม่ได้ว่ากันนะครับแต่เพียงแค่ว่า เป็นยังไงบ้างนี่ผมที่ตี trend line ไว้นะครับก็เมื่อกี้ลงมาแล้วนะครับลงมาเล่นอยู่แต่แต่ trend line ตัวนี้นะครับที่ตีไว้ก่อนตอนเช้านะครับลงมาชะเวฟแล้วก็ดึงขึ้นกลับดังนั้นแล้วเข้าไปต้านอยู่เนี่ยสองสองหมื่นแปดพันเก้าร้อยนะครับแต่ยังไงคิดว่าเดี๋ยวไปดู เอส หนึ่ง ก่อนว่าสูงหรือยังโอเคครับ เอส หนึ่ง ต่ำสูงอีกแล้วเนี่ยตลาด sideway อยู่เนี่ยขึ้นกรอบบนกรอบล่างซื้อๆขายได้เลยนะครับเพื่อนๆนะก็สามารถเทรดขึ้นขึ้นลงลงได้เลยนะครับนี่คือเป็นแบบนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะผ่าน สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย ได้หรือไม่แล้วก็อาจจะปล่อยตูมเดียวลงมาเมื่อ time frame ของ เอส หนึ่ง อยู่สูงแล้วก็เดี๋ยวสักพักคืนนี้ก็จะทำให้ เอส สี่ ขึ้นอยู่สูงแล้วก็จะทุบลงมาอีกนะครับก็แบบนี้ครับเพราะว่ามันขึ้นขึ้นลงลงเป็นธรรมดาแต่คลิปนี้ผมจะ มา อัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆอัปเดตครั้งเมื่อกี้ติดธุระนะครับผมนะก็ไม่ได้อัปเดตคลิปนะครับวันนี้ลงแค่ สามสี่ คลิปนะครับณณณเวลานี้นะครับผมปั๊บปั๊บ โอเค นี่คือ time frame ของ เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า อ่า เอ็ม สิบห้า ถ้าเราดูแล้วเนี่ย เพื่อนๆนี่ผมให้ความรู้เรื่องของการตี trend line ด้วยนะครับ trend line จะมี สาม แบบก็คือแบบแบบขึ้นนะครับ ลากจากลากจากตูด ล่างสุดไปบนสุด แต่ถ้าเกิด trend line ขาลงนะครับ เราก็ไปดูจากจากซ้ายไปขวาเช่นกันในลากมาเนี้ยมาแบบนี้อ่าเรารู้แล้วว่าขาลง ถ้า sideway เราก็อาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมือตัวนี้ตัวนอนนอนอ่าแนวแนวแนวนอนนะครับผมอ่าตัวนี้แล้วก็ปั๊บอ่าเราจะรู้ว่าการเคลื่อนไหวกรอบราคาเป็นยังไงบ้างเนี่ยเราศึกษาดูครับขึ้นขึ้นลงลงไหมฮะ area ตรงนี้ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย สี่ร้อย สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย ตอนนี้มันขึ้นลงอยู่กี่ดอลลาร์ถ้าเกิดลงมาเราจะซื้อ buy หรือไม่หรือว่าจะไปตรงนี้เราแทงลงหรือไม่อันนี้เราต้องศึกษาด้วยตัวเองนะครับผมอ่า time frame ของ S เอ็ม สามสิบ นะครับก็ว่าเนี่ยแนวต้านอยู่โซนนี้เลยนะครับแต่แถวโซนนี้ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับแนวต้านหมายความว่าขึ้นไปแล้วไม่ค่อยผ่านมันจะลงกลับแต่ถ้าเกิดผ่านได้ก็เรียกทะลุต้านและจะมีแรง follow buy take ดันขึ้นไปได้เลยนะครับผมโอเคนี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับส่วน time frame ของเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ล่าสุดลงทุบลงมาแต่แถวโซนเอ่อสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสามนะครับ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม อ่าดังนั้นแล้วเราคิดว่าไปต่อหรือไม่นะครับคิดว่าไปต่อหรือไม่นะครับเอ่อ time frame เอส สี่ นะครับผมคิดว่า ไม่มีแรงขึ้นนะครับแต่กราฟก็สวยมากนะครับกราฟก็ตรงนี้เกิด price action แท่งต่อไปก็น่าจะขึ้นได้นะตามหลักแล้วมันมันต้องบินมาแต่แถวโซนนี้นะครับ เอส สี่ สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับมันอาจจะย่อลงมาแบบนี้ก็ได้ตอนนี้คือคือเครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็ไม่อยู่นะครับเวลาตลาดมันลงอะนะครับเพราะว่าคนทุกคนเนี่ยตลาดทั้งโลกรู้ตำราเดียวกันว่าแท่งเทียนแบบนี้จะลงแบบนี้แท่งเทียนโน้นจะขึ้นแบบนี้แต่เก้าสิบเก้าครั้งมันอาจจะถูกนะครับแต่ครั้งที่ร้อยนั่นแหละมันทำให้ทุกคนหักเหลี่ยมโหดนะครับผมหักมุมก็สามารถพรวดลงมาได้แต่ยังไงก็อย่าประมาทแต่แถวนี้ได้เช่นกันนะครับแต่แถวโซน โซน สองหมื่น สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเนี่ย สองหมื่นแปดพันห้าร้อย มีโอกาสทุบมาได้นะครับนี่คือสำหรับกราฟของ Bitcoin นะครับโอเคคลิปนี้อาจจะไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรมากมายนะครับก็แค่มาอัปเดตว่าตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน แปดร้อย ดอลลาร์นะครับจะไปเหนือกว่า สองหมื่น สามหมื่น ได้หรือไม่นะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับจะปาน สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย ได้หรือไม่ก็ต้องลุ้นกันต่อแต่ time frame ของ เอส สี่ เนี่ยอ่าน่าจะมีโอกาสนะครับแต่มีโอกาสสองทางก็คือลงขึ้นกับลงนี่แหละแต่ผมเนี่ยผมทำแบบนี้ไว้ไว้ให้นะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งโอเคเดี๋ยวจะไปดูตัวของในกระดาน ในกระดานของ นะครับนี่คือ เอ็น ซี นะครับ โอเค อ่าผมจะดูในของตัวไหนดีนะครับตัวของ Bitkub แล้วกันนะครับ Bitkub อ่าดูให้กับเพื่อนๆนะครับที่ที่เทรดอยู่ที่แบบไม่รู้ว่าดอลลาร์มันจะขึ้นลงเท่าไหร่นะครับอันนี้เราเอาราคาไทยกันเลยนะครับให้เพื่อนๆได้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 ฝึกดูไว้นะครับคลิปนี้ไม่ได้บอกให้คุณจะซื้อที่ตรงนี้นะแต่เพียงแค่ว่าผมมาให้ความรู้ว่าเออเราเมื่อเราดูแบบนี้เราบีบบีบถูถูไถไถนะครับว่าเออกราฟมันเป็นยังไงบีบขึ้นขยายนะครับอ่าอ่าเป็นแบบนี้ดูซ้ายขวาถ้าเกิดว่ามันดูได้แค่นี้เราก็ขยาย time frame ให้ใหญ่ขึ้น time frame สามสิบอ่า time frame สามสิบเป็นแบบไหนเรารู้แล้วว่าก่อนหน้านี้ time frame เอ็ม สามสิบเนี่ยมันอยู่โซนนี้ นะครับ แล้วตรงนี้มันอยู่ศูนย์ ศูนย์จุด ศูนย์สี่นะครับอ่าแล้วตรงนี้มันอยู่ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สามห้านะครับผม อ่าศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้านะครับก็เนี่ยหนึ่งสองนะครับจะรับอยู่หรือเปล่าตอนนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นี่แหละครับของราคานอกนะครับศูนย์ สามตัวแล้วก็ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดหลุดนะก็ศูนย์ศูนย์สามห้าน่าจะลงเหลือ หนึ่งหมื่น นะครับแล้วเพื่อนๆคิดว่าจะลงเหลือ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ได้หรือไม่นั้นผมไม่รู้นะครับแต่เป็นแค่ว่าเราเรามาดูว่าเออมันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนี่คือ time frame ของอ่าโอเคข้างบนไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผม ข้างบนคิดได้ครับคือก็คือหนาวถ้าติดอยู่ข้างบนนะครับแต่ตอนนี้เราจะมาดูว่าตรงนี้เป็นยังไงบ้างอ่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งแปดศูนย์ นะครับที่เขาเคยทำจุด sideway อยู่ในกรอบนี้ดังนั้นแล้วเราจะทำยังไงต่อไป นะครับเพื่อนๆเราจะทำยังไงต่อไปกับตัวนี้ นะครับหรือหลีกเลี่ยงก็ขอเตือนว่าหลีกเลี่ยงได้นะครับถ้าเกิดหลีกเลี่ยงนะแต่ผมก็ไม่อยากมาดับความฝันถ้าผมพูดปั๊บคุณไม่ซื้อเนี่ยแล้วมันขึ้นเนี่ย มันจะรู้สึกเป็นตราบาปไปตลอดชีวิตนะครับดังนั้นแล้วคุณตัดสินใจเองนะครับเงินค่ามาค่ามาม่าของคุณคุณจะทำให้มันเป็นข้าวสารหนึ่งกระสอบหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดคุณอดมาม่าวันนี้มันก็แค่มาม่านะครับแต่มันประทังชีวิตได้แค่วันสองวันแต่มันไม่ได้ทำให้ให้ให้อ้วนท้วนสมบูรณ์ได้นะครับผมแต่ยังไงก็ก็เป็นตัวที่ดีนะครับที่เรากินมาม่าแล้วทำให้เรารู้สึกโอเคขึ้นนะครับภาวะตลาดลงนะครับกินแค่มาม่าอย่างเดียวครับเพราะว่ามันไม่มีเวลาไปไปเอามือมาเอามาจับปลากินปลาแบบนี้แล้วครับเพราะว่าเราต้องเทรดนะครับมือมือไม้มันเลอะนะครับ <laughs> นี่เอาสถานการณ์จริงมาพูดเลยนะครับผมโอเคก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับไม่ว่าเงินจะค่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ยังไงก็ขอให้ค่ารักเองครับผมโอเคเป็นวันนี้นะครับครับปั๊บปั๊บ นะครับไอเดียตรงนี้ครับแนวรับที่ที่เขาจะมีโอกาสที่วนเวียนมาได้อีกรอบหนึ่งก็แต่แถวอ่าน่าจะมีอยู่ในกระดานน่าจะตั้งอยู่แถวศูนย์ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์สี่สองเนี่ยแหละครับเนี่ยแนวนี้เลยนะครับโอเคคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตใหม่นะครับผมติดธุระนะครับแล้วก็มีมีสายอ่าพี่ๆที่โทรมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วไม่ได้โทรหานะครับผมติดธุระอยู่นะครับเดี๋ยวไงก็ลุ้นกันต่อไปครับสวัสดีครับผม